ครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหมวดฟื้นเด้อนะครับวันนี้ก็เป็นวันที่ยี่สิบห้าสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับ เวลาขณะนี้ สิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีเราก็จะมาดู ว่าจะมาดู น้ำในนานะครับเราก็จะมาระบายน้ำ ออกในนาก็พอดีอ่านี่นะครับเลยอ้าว ปูตัวนี้ขึ้นมาได้ยังไงนี่นะครับ นี่ นี่นะครับปูนะนี่นะครับ ขึ้นมาทวนน้ำ มันจะขึ้นมา มันจะดันขึ้นมาเลยนะครับดันขึ้นมา อืม กำลังจะ กำลังจะไปตำอยู่
หืมหืม กำลังจะตำ
อืม นี่ดิ ตัวใหญ่ๆ
โอ้
อืม
พ่อพันธุ์แม่พันธุ์มันได้นี่เนาะ
อืม
โอ้ย
นี่นะครับอันนี้เป็นปู
ตัวแม่จำได้หันน่ะ
อืม
นี่เขาเรียกว่าตัวทำลายข้าว
อืมอันนี้คือปูนะครับ
โอ้ยตัวแม่เด้พี่โอ้ยน่ะ
เออ
ใช่ลูกมันเต็มท้องเลยบ่ อืมตัวใหญ่มาก
ไปใช้แล้วคือบ่เห็น
อีหยัง
โอ้นี่เนาะ
เอ้า <laughs> ปูนี้ก็มันก็ พูดง่ายๆอืม มีทั้งประโยชน์มีทั้งไม่ประโยชน์ไม่มีประโยชน์
อืมประโยชน์คือเป็นอาหารของคนนะครับ
ใช่ แต่อีกอย่างก็คือตัวทำลายข้าวตัวบ่อตัวใหญ่ตัวเนาะ
อ่า อ่าอันตรายนะครับเป็นตัวกัดข้าว
อืมไม่ใช่ลูกเขาเต็มท้องเลยบ่น่ะ
นี่แหละครับ เดี๋ยวจับดูนะครับจับดู
เบิ่งดูอีเพาะ
กึ๊บ
<laughs>
นี่นะครับ โอ้กล้ามขึ้นหน่อยแต่ว่ากระปูโอ้ย
โอ้ตัวแม่ เออตัวแม่มันละกล้ามน้อยได้อีเพาะเอ้ย
นี่นะครับ นี่
อืมตัวแม่น่ะกล้ามน้อยเห็นตัวผู้น่ะกล้ามใหญ่
นี่กระปูนะครับปู
เราสังเกตได้นะคะตัวผู้หรือตัวเมีย
อืม นี่มันจะขึ้นมาตามน้ำนะครับ
อืม โอ้
อันนี้ถ้า ถ้าใช้เป็นอาหารก็ได้นะครับแต่เราไม่ใช้
เออแต่เราไม่ไม่กินกันเพราะว่าอยู่ในเขตอภัยทาน
เออ อ่า อืมนี่นะครับ
แล้วมันจะไม่ลงอีกบ่อีพ่อน่ะ
หืม
มันสิบ่ไตลงอีกว่ะ
นี่ ลงแน่นอน
<laughs> ลงแน่นอนว่าซั่น
อืม ลงน้ำแน่นอน นี่นะครับ ใครอยากมาดูปูนะครับ เดินตรงมาดูนะครับเดินตรงๆ
ปูนาปูนาลุงตัวใหญ่มากเนาะ
อืมปูนาขาเค <laughs> ปู
อืมมีมันมันตัวใหญ่อีดีเลยอีพวกอันนี้
อืมปูนาคาเกเขาเอิ้นนะ
อืม
โอ้อีโพอีเมะปู
อยู่ที่อยู่ที่บ้านเราเน่ะตัวเล็กๆเนาะตัวน้อยๆโอ้ถ้ามันทำรูคงจะรูใหญ่มากอ่ะนี่
อืม
มันจะไปลงหน้าเขาได้แบบนี้
จะว่าปูแดงก็ไม่ว่าไม่ใช่เนาะ แม่นปูแดงบ่
จังหวะ
คือตีนแดงๆลงบ่ได้ดอกกำลังมองอยู่
เห็นว่าลุงหว่างอยากจะชวนพ่อฟื้นกับลุงเอ่อลุงไทยบ้านนอกมาทำภารกิจหนึ่ง
อืม กำลังรอไทยบ้านนอกอยู่
อ๋อรอเขาอยู่ใช่ไหม
เออพอดีก็มาก็เห็นปูนาขาเค อืม
<coughs> เห็นเจ้าตัวทำลายข้าว
กำลังขึ้นทวนน้ำอยู่ นี่แหละคือปูนะครับ อันนี้ไม่ใช่ปูทะเลนะครับปูน้ำจืด
มันตัวใหญ่ดีบัวเนาะ
แต่ว่าตัวใหญ่นะครับนี่
โอ้ควะลงอีกบ่
อืม
อันนี้เดี๋ยวช่วยค่อยมาคุดแล้วมันได้ซ้ำนี่แล้ว
น้ำบ่แม่นมันพอดีละบ่
น้ำหนักค่อยนะบ่เห็นเสื้อปุยในผู้ดีเฮอนี่น่ะ
ตัวนี้คันหน่อยกับสิหน่อยตัวนี้น้ำเนี่ย
อืม
ให้มัน ให้มันอยู่จะเครื่องลำต้นต้นเข่า ตัวนี้กับให้นั่นอันนี้พอดีแล้วหมดนะ พูดกับให้พูด
ให้ดีกว่าให้แล้วดู
อืม ปูมีกี่ขานะครับ ยังสงสัยอยู่นะครับถ้านับทั้งก้ามปูนี่ก็จะ เป็นสิบแต่เขาไม่ใช่เรียกขานะครับก้ามเนี่ย ก้ามเขาก็เรียกว่าก้าม อืมสรุปแล้วคือ ปูมีแปดขา อืมค่ะ
ได้จะได้ประคอจะได้ประพื้นเลยหน้านี่น่ะ
บ่
อืม คนนั้นเขาไปเนี่ยมันบอลตัวบ้างไงอ๋อพอพื้นนี่ อยู่ตรงนี้นี่สามสองตัวเลยนี่
แม่นบ่
นี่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 มันลงไปแล้ว
โอ้บ่ยากบ่ยาก
พอพื้น
อืม
โอ้ นี่นี่นี่กล้ามใหญ่เลย
อืม
เออสิ มันขึ้นมา
อันนี้เป็นปูนานะครับไม่ใช่ปูไร่ ไม่ใช่ปูภูเขา
พอพื้น
อืมเป็นปูนา บอก
ฮะ อืม
กระปูบ่
กระปูหั่นน่ะ
เอออันนี้เป็นตัว ใช้ปูอยู่ใช่ละ
ปรับรับอีพอพูดปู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 อีกตัวมันมันคือหลายแท้
เบิ้งมันกัดต้นต้นเข่าเลยนี่
มันสิไปไปเลย
กูเห็นแต่หูมัน
อ้าวเจออีกแล้วนะครับปู ตัวที่เท่าไหร่เนาะตัวนี้นะครับ อยู่ในน้ำ อืม อืมนี่นะครับ ปูเจออีกแล้วครับปูมีสิบขาเจออีกแล้ว นี่ เดี๋ยวเราจะจับขึ้นไปบนน้ำนะครับ จับขึ้นไปปล่อยที่อื่น เราไปลงสระน้ำ เพราะว่าถ้าปล่อยไว้มันจะไปกัดต้นข้าวนะครับ อืม นี่ตัวดำๆนี้กึ๊บนี่ อืม จับได้แล้วนะครับหนึ่งตัว อืม เดี๋ยวเราจะไปปล่อยที่อื่นนะครับ เพราะว่าถ้าปล่อยไว้มันก็กัดต้นข้าว
ครับเมื่อคืนนี้ก็ฝนตก
อืม
โอ้ปูปลาเยอะเลย
เดี๋ยวเราจะดูอีกนะครับ
อ่าโน่นนี่นี่นี่ปูนี่
เห็นอีกแล้วบ่
เห็นเห็นไหม
ไหน
นี่ไงโอ้โห ยังไงยังไง
ว้าวนี่อีกตัวหนึ่งนะครับตัวหนึ่งกำลัง
โอ้ปูเยอะนะครับผม
อืม
นี่ อะไรเห็นไหม เอาปูนะครับ
อืม กำลังดันน้ำขึ้นไปนะครับเนี่ย
มันดันน้ำ
อืม
สู้กับน้ำ โอ้ ฝนตกนะครับ ฝนตกน้ำก็ไหล
อ้าวไม่สู้น้ำไหลแล้ว
ปูหาปลาอยู่ครับ
อืม เดี๋ยวเราจะช่วยมันดำน้ำนะครับดันน้ำขึ้น
โอ้ ต้องเอาไปปล่อยที่อื่น
นี่นี่นี่
<laughs> มันจะดำน้ำบ่
อืม
ดำน้ำไปแล้วครับที
โอ้
แล้วก็เราก็มาปล่อยน้ำออก
รอดไปเลย
จากนานะครับที เราก็จะไปหากินข้าวกัน
อืม
กินข้าว
พันไปอีกแล้วนะครับ อืม โอ้ไม่ยอมขึ้นเลยทีนี้
โอ้ นี่ขึ้นมาให้เราดี
อืม กึ๊บนี่ เจอแล้วนะครับ จับแล้วนะครับ จับไปขึ้นเลย อืม อืม อืมอืมอืม อืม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  อืม โอ้กล้ามมันหนีบ
นี่
อืม
นี่เด้ถุงกระปู
โอ้
โอ้ โอ้ยเอามาปลาไปนี่
เราจะไปปล่อยสระนะครับปล่อยไว้นานี่มันกัดข้าว
อืม ครับเอา <laughs> นี่ได้เยอะแล้วเอาไปปล่อย
นี่ นี่นะครับ
โอ้
นี่ได้ได้ยี่สิบได้สิบกว่าตัวแล้วครับ
เกือบ โอ้ยี่สิบคุณแล้ว
อืม
เกือบเต็มถุงแล้วก็ไปปล่อย
เพราะว่า ถ้าปล่อยไว้ ตรงนี้มันก็จะกัดข้าว เดี๋ยวเราดูอีกก่อน
ไปปล่อยตรงสระตรงนั้น
อ๋อถ้าบ้านนอกแล้วแล้วบ่
เออ
นะครับ เราก็จะนำไปปล่อยที่สระ แปลงนี้ไม่มีกระปูนะครับไม่มีปู นี่ หมดแล้วนะครับเราจับหมดแล้ว เอาไปปล่อยไว้นู้นนะครับ ไปปล่อยน้ำตรงนู้นนะครับ
โอ้ไม่ปล่อยอยู่แต่นาไปดิ
ครับก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ได้ปูทั้งหมดไปปล่อยแล้ว นะครับก็ฝากดูคลิปย้อนหลังหน่อยนะครับ
ปูอยู่ตรงนี้
อืม
ปูทั้งหมดเลย
นี่นะครับปูอยู่ตรงนี้นะครับ
โอ้
เนี่ย
นี่นะครับปูนะครับ
ไม่น่ากินเลยนะครับน่าปล่อย
เออ ครับน่าไปปล่อยมันตัวใหญ่ๆ
อืม
มันตัวจะแม่ไข่
ปล่อยเอาไว้เอาลูกมันนะครับ
เออปล่อยไว้ให้มันเยอะๆอืม
อืมถ้ามันอยู่น้ำ แปลงนานี่มันก็กัดข้าว
อืมแล้วต้องไปไว้ที่สระ
เออเราต้องให้มันไปอยู่สระดีกว่า
อืม
จะได้อยู่น้ำลึก
จะได้อยู่นานๆ
ขึ้นมาตามฝั่งสระอะไรนะครับจะไม่ได้มีคนรบกวน
อืม
จบเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณสวัสดีครับ